เป็นพิมพ์ความตั้งแต่ลง โอ้ อ่ะ น้ำไม่มีแล้ว
ก็เนี่ย ต้นไม้เนี่ยมันใหญ่เห็นไหมตัดทิ้งหมดมันจะโค่นใส่บ้านเอา
วิวงามบอ นี่ วิวสวยมากพี่น้อง สบายดี พิมพ์มาบ้านหนองไส้อากงเนาะ อยู่บางกะเจ้าอะ มาเวียก ไกลอีหลีเพื่อสิมาฮอดบางกะเจ้าพี่น้อง พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทย ทางเขา ยังไม่มีใครเปิดประตู หลานเหรอ
ไม่ใช่ เด็กก็ช่วยดูบ้านดูอะไรกันเนี่ย
นี่อะไร
แผนที่ในนี้
แผนอ๋อ แผนที่
เนี่ย
อ๋อมีแต่ป่า
หญ้าตัดไม่ทันอ่ะขนาดหน้าบ้านเราแค่นั้นยังดูไม่ไหวเลยนี่ดูดิ ดูดิ ดูสวยไหมใช่ใช่
พิพิธภัณฑ์สวย
โซมไปเยอะเนี่ยมันใบไม้กองไปหมดดูแลไม่ไหว
เราไปทางไหนเนี่ย โอ้โห
นี่มีบ่อน้ำใหญ่เห็นไหม
บึงมีสะพานด้วย มันมีรถอะไรเนี่ย
รถแถวพระประแดงบอกซื้อมาตั้งโชว์ไงตั้งโชว์อย่างนี้ก็พังหมดอีกเจอแดดเจอฝนอยู่ไม่ได้อีก
หนูคิดว่า <laughs> มีคนมา เราตั้งชูให้เป็นสัญลักษณ์
ตอนซื้อมาใหม่ๆเดี๋ยวนี้ มันตากแดดตากฝนจะไปอยู่ไงอ่ะแดดแรงจะตาย มีบ้านหลังสองหลังสามหลัง
อ๋อ
อันนี้หลังใหญ่ก็มีสระว่ายน้ำหลังคือหลังนึงจะให้คนอื่นเช่าไปทั้งหลังเลยไงมีสี่ห้องนอนอะไรเงี้ย
อ๋อ
ที่ว่าเนี่ยบ่อเงี้ยเห็นไหม
บ่ออะไรอ่ะ
บ่อน้ำอ่ะ ในที่ไง ก็เปิดน้ำตกเปิดอะไรได้
นี่มีเรือด้วย
ชุดเด็กก็ซื้อมาจากพัทยาซะกว่า
เจ็ตสกี
เคยวิ่งออกแม่น้ำไปถึงปากอ่าวไปถึงอ่าวไทยเลย
ใช้เรือนี้วิ่งไป
เรือเร็วนี่
เจ้าพระยาเหรอ
ไม่ได้พัทยาซื้อจากพัทยาแต่วิ่งไปอ่าวไทยวิ่งออกไปก็ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
แล้วซอยซิมอยู่ไหนเนี่ย
แล้วที่อยู่ข้างใน
บ้านหลังนี้เหรอ
เนี่ยเขายืนรออยู่เนี่ย เห็นไหม ตอนแต่งงานที่แบบนี่มีเวทีใหญ่
สวย
แต่ต้นไม้มันเขาปลูกเยอะเกินไปอ่ะปลูกจนมันไม่รู้
ซอยเจก ลงทุนเยอะมากนั่นแหละ พิมพ์มาหอดบ้านน้อง ชายอากงแล้วเด้อพี่น้อง มันกว้างใหญ่ไพศาลนะพี่ มันต้องใส่รถอ่ะเพื่อเฮาสิย่าง ออกมาได้แอนพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย ติดริมน้ำเจ้าพระยา พู้นนะเฮือ โอ้ท่าเรืออันนั้นฝั่งนั้นมันเป็นเอียงคลองเตยบ่ โอ้ เดี๋ยวพิมพ์พาพี่น้องทัวร์บางกะเจ้านิดนึงเด้อ พิมพ์มาแบบบ่ได้ตั้งโตมานะ <laughs> บ่ได้ศึกษาข้อมูลเลย โอ้ ลัดเลาะไปทางนี้ ว้าว นี่เด้ เฮือ ฝั่งนั้นเป็นกรุงเทพนะ นี่ ตื่นเต้นขนาด <laughs> งามอ่ะ วิวดีมากเลยนะพี่น้อง อ๋อ พิมคิดว่าอีหยังมันยึกยักยึกยัก คือน้ำอ่ะ เวลามันกระเพื่อมอ่ะ เฮือนลาวติดกับแม่น้ำเลยเนาะ ที่พุ้นน่ะ เฮือขนส่งสินค้าฝั่งกรุงเทพ แต่น้ำเวลาขึ้นนั่นท่วมเด้นี่พี่น้อง ชั้นใต้ดินน่ะท่วม อันปลากัดไทยอ่ะ เพิ่นปิด เพราะว่าซอยเจ๊กเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะ โอ้ น้ำใต้เนี่ย บ่มีไผเบิ่งหั้นนะ แบบมันเบิ่งบ่หวาดบ่ไหวอะ มันก็เลยแบบทรุดโทรมไปเบิดเลยพี่น้อง โอ้ งามเลย บรรยากาศ บ่กล้าถ่ายหลาย <laughs> เกรงใจ เกรงใจเพิ่นถ่า นี่ลวดลายดอกไม้ดอกจำปา มีสระว่ายน้ำอยู่พุ้น สระว่ายน้ำ ซอยซิมลาวกำลังคุยกับหลานเนาะ นี่อีกหลัง
นี่ที่บอกเป็นห้องสัมมนา เป็นคล้ายๆ อันนี้ห้องเนี้ยสวย หมายถึงว่าจัดงานอ่ะ มีห้องประชุมข้างล่าง มีนั่งกินกาแฟได้เลย ตรงนี้ริมน้ำเลย
มองเห็นแม่น้ำเลย
ก็นี่ติดน้ำนะนี่ ทั้งหมดนะ เวลาน้ำลงนี่เห็นเลนโคลนไม่สวยเลย แต่มันสกปรกอะ แม่น้ำเจ้าพระยาโคตรสกปรกเลย เนี่ยมันไม่มีใครดูไม่ไหวอะ มันเยอะมาก มันหนักมากอะ
แล้วตอนปลูกไม่มีอย่างนี้
ไม่ มันของเดิมธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว ไม่ใช่แบบอยู่ตามแม่น้ำ
ต้นอีหยังอันนี้พิมพ์บ่จัก <laughs> เริ่มโง่แล้ว <laughs> หนูว่าเริ่มโง่แล้ว ไม่รู้จักต้นอันนี้ ไม่รู้ต้นอะไร
เห็นไหม ฝั่งตรงข้ามเป็นเมืองเป็นเจริญหมดเลยเห็นป่ะ
วิวสวยมาก ถ้าอย่างนั้นเรามองจากวัดคลองเตยเราก็จำได้ว่าบ้านเซเจกอยู่ตรงนี้
โอ้ยฝั่งนู้น ทุกคนตอนแรกก็สงสัยว่ามาทำอะไรวะ มันเหมือนโรงแรมอะนะ
ตรงนั้นจะเป็นวัดคลองเตยเลยพี่น้อง มีเรือข้ามฟากด้วย โอ้มีคนพายเรือด้วย นี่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  เราบ่ใส่เสื้อชูชีพเราบ่ย้านสวัสดีค่ะ ทักทายด้วย <laughs> มาขนาดเลยวิว <laughs> วิวสวยมาก ไปเบิ่งหมองหันต่อ เสียงเหือ ฮะ มองไม่เห็นอยู่ไหน สิพาขึ้นไปเบิ่งสันทึง
ห้องนอน ทำไว้แต่ไม่มีใครอยู่อะเผื่อว่ามีคนเช่า บ้างอะไรอย่างเงี้ย เป็นไม้เป็นอะไรหมดนะ
อ๋อในห้องน้ำ
อะไรนะ
ด้านนี้คือห้องน้ำ อ๋อไม่มีคนอยู่
อันนี้ห้องน้ำ ถอดรองเท้าอ๋อใส่ผ้าใบไม่เป็นไรใส่ผ้าใบนะ ใช้หรอก มีซาวน่าด้วยข้างในเห็นไหม ซาวน่าคือห้องอบไอร้อนอ่ะ
อันนี้สวยมากเลย ห้องน้ำ
เก้าอี้ที่เขาสั่งทำทีต้อง ทำที50-60 ตัวไม่นั้นเขาไม่ทำ
วิวงามบอ นี่ วิวสวยมากพี่น้อง สวยเจ๋งมาก
นะ เขาก็ชอบเขาก็ออกแบบนู่นนี่นะ จัดประชุม50 คนอย่างเงี้ยห้องเนี้ย เป็นป่าหมด
เสียดายอ่ะ
เงินทั้งนั้นเนี่ยลงทุนเสียหายไหม
เสียดายมาก เจกเป็นคนออกแบบเองเลยนี่ มีน้ำพุ พายเรือ <laughs>
เขาเรียก กีฬาเขาเรียก paddle board หรืออะไรสักอย่างสมัยก่อน
นี่เหรอ นี่ไงเช่าจักรยานถีบไปบางกะเจ้า อันนี้ท่าเรือท่าเรืออะไรคลองเตยเอ้ยไม่ใช่
ฝั่งนี้เขาเรียกท่าเรือกำนันขาว
ท่าเรือบางกะเจ้า กำนันขาว มันต้องนั่งท่ากบ <laughs> โอ้ยไม่ไหว เป็นหิมความตั้งแต่ลง <laughs> อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่หรือกำลังเห็นน่ะ
เป็นห้องแอร์ ก็สวยห้องนี้ซะ แบบ VIP อ่ะ
เก้าอี้เป็นผ้าไหม
เนี่ยพวกนี้เขาสั่งทำแพงหมด
บางกะเจ้าหรือที่เขาเอิ้นกันว่ากระเพาะหมูเป็นเกาะเทียมที่เกิดจากคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีคลองลัดโพเนาะเชื่อมแม่น้ำทางทิศตะเวนตก บางกะเจ้าตั้งอยู่ทางตอนใต้ของกรุงเทพเนาะในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เกาะนี้ครอบคลุมพื้นที่ 16 ตารางกิโลเมตรเนาะ แต่เฮาก็ยังเห็นว่ายังเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนาะที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเลย ในบางครั้งได้รับการขนานนามว่าปอดสีเขียวของกรุงเทพเนาะ ในบางกะเจ้าประกอบไปด้วย 6 ตำบล คือหาตำบลนะขึ้นต้นด้วยบางทั้งนั้นเลยพี่น้อง ตำบลทรงคะนอง ตำบลบางกระสอบ ตำบลบางน้ำผึ้ง ตำบลบางยอ ตำบลบางกะเจ้า และตำบลบางก่อบัวเนาะ
นี่ขนาดวันนี้อากาศดีๆนะ ปกติถ้าร้อนๆคุณเดินครึ่งรอบคุณก็สลบแล้ว
ปวดไปหมดเลย
ไม่สบายอ่ะมัน สระว่ายน้ำก็ไม่ได้ดูแลละเสียหมดละ ถ้าจะมาทำใหม่ก็ต้องโอ้โหอีกเงินมหาศาล
ต้องใช้เงินอีกทีหนึ่ง
เนี่ยซ่อมบำรุงต้องขนาดโซนใครโซนมันแต่ละ
อ๋อเมื่อก่อนมันจะเป็นน้ำใช่ไหม
แต่ก่อนเป็นน้ำทำเป็นน้ำเนี่ยนะเป็นน้ำตกไหลขั้นเนี่ย
น้ำวน
มันเสียหมดอ่ะมัน ทรุดหมดดูบันไดร้าวหมดเห็นไหม นี่คือความเสียหาย เนี่ยผุหมดละหมด อย่างที่เขาบอกอยากให้เข้าเป็นหลังๆนะ
เอ๊ะ
ห้องน้ำนี่คือห้องน้ำแบบ
ห้องน้ำแบบเปิดธรรมชาติ
ปิดอยู่ธรรมชาติ
มีสระว่ายน้ำ
เสียหมดละสระน้ำมันเสียหมด
ซาวน่าอยู่ตรงนี้
นี่ห้องซาวน่าทุกบ้าน
อ๋อแล้วก็มีระเบียงไปทางนู้นด้วย อ๋อใช่หลังที่เราเข้ามาเมื่อกี้ไหม
ไม่หลังนู้นเรามาอยู่ริมนู้น
อ๋อนี่ที่บอกว่าหลังแต่ละหลังมี
สระว่ายน้ำตัวเอง
สระว่ายน้ำ
ห้องนอน3ห้อง แล้วก็
นี่มีศาลา
มีเรือข้างล่างที่เป็นห้องนอนใช่ไหม
อ๋อข้างล่างเป็นเรือ
เรือที่เป็นห้องนอนอ่ะของหลังนี้นะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนเรือ แบบเรือมีเปียโนเล่นด้วย มีที่รับประทานอาหาร พาไปเบิงหองเฮือก่อน บ้านเรือห้องนอนเรือ
เอาไม่อยู่เลย แรกๆหลังคานี่เป็นหลังคาแบบใบจากนะยิ่งสวยใหญ่เลยนะแบบธรรมชาติเลยนะอยู่ไปอยู่มามันพังหมดก็ต้องเปลี่ยนไปแบบในเมืองแล้วไม่นั้นมันดูแลไม่ไหวไง
โอ้แต่ละหลังเหมือนกันเลยนะ
แต่หลังนั้นใหญ่สุด
หนูว่าสวยนะอันนั้นอ่ะ
ไอ้หลังนั้นใหญ่สุด สระน้ำใหญ่สุดบ้านหลังเนี่ยใหญ่สุด หลังนั้นเขาเรียกหลังวังไง
เนี่ยหลังวังเหรอ
หลังที่เรายืนตรงนี้คือหลังน่าน เฮ้ยหลังยม แล้วก็หลังทางริมนั้นเรียกว่า ปิงวังยมเขาตั้งปิงวังยมน่านไงเจ้า
มีชื่อโอ้ สี่แม่น้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่น้ำสี่สาย ปิงวังยมน่าน เออน้ำไม่มีแล้ว
ก็เนี่ย ต้นไม้เนี่ยมันใหญ่เห็นไหมตัดทิ้งหมดมันจะโค่นใส่บ้านเรา
โอ้ย แล้วแกเคยมาอยู่ไหม
แกอยู่คนเดียวทุกหลัง
เจ้าของ <laughs>
ดูโทรมมากเดี๋ยวมันเจ๊งหมดเลย
อันนี้เขาล้างสระแล้วก็ใส่นี่เพื่ออะไร
คอลีน
คลอรีนให้มันใสเหรอ
อันนี้คอลีนเหรอครับ น้ำมันเสียหมดแล้วเนาะ มีแต่ห้องนอนอ่ะ ทำให้มีแต่ห้องนอนอ่ะไม่รู้จะใช้อะไรอ่ะ
เนี่ย
ใช่ไหม ใช่ป่ะ
เล่นได้นี่นะ
อะไรนะ
เล่นได้
พี่เหรอ เคยเล่นแต่จำไม่ได้ละ ดูที่ดิ ใหญ่ไหม ดูไปถึงสุดนู่นนะที่เราเข้ามานะ
ห้องน้ำ นั่นก็ห้องนอนอีก เพื่อนหลังนี้ใหญ่สุดละ ชื่ออหย่าง วัง น่านปิงวังยมน่าน
อันนั้นเป็นห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนี่เป็นของห้องนู้น ของบ้านหลังนี้นะ
นี่น่าจะมีคนมาเช่านะห้องเนี้ย
มาดูครั้งแรกทุกคนบอกสวยมากเลยนะ
สวย
สวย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 แต่เอ๊ะมันอยู่มันจะ
สำหรับคลิปมาเฮือนน้องชายอากงพิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> สิเมือล่ะ บ่ได้มาตั้งใจมาอันนั้นนะ แต่มาเวียก แต่เห็นว่าวิวมันงาม ก็เลยว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะ บัดมื้อหลังสิรีวิวแบบเต็ม ถ้าพิมพ์ได้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แค่น้อย